ในเกาะที่สวยที่สุดแห่งเมดิเตอร์เรเนียน เคยมีนักล่าลึกลับที่โลกไม่เคยรู้จัก วันนี้พวกเขาหายไปแล้ว เกาะ Sicily ไข่มุกแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เกาะที่โด่งดังด้วยภูเขาไฟเอตนา และประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่นอกจากความงามและวัฒนธรรม เกาะแห่งนี้ยังเป็นบ้านของสัตว์ป่าที่พิเศษที่สุดในโลก หมาป่าซิซิเลียน หรือ Canis lupus cristaldii ถ้าคุณคิดว่าหมาป่าทุกตัวเหมือนกัน คุณคิดผิด หมาป่าซิซิเลียนเล็กกว่าหมาป่าธรรมดาเกือบครึ่งหนึ่ง สูงแค่ 50 เซนติเมตร น้ำหนักเพียง 20-25 กิโลกรัม ขนสีน้ำตาลอ่อน แต่มีลายสีดำตามแนวหลัง เหมือนธรรมชาติวาดลายให้พิเศษ ใบหน้าแหลม หูตั้ง ดวงตาสีเหลืองทอง งามและดุดันในเวลาเดียวกัน พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าโอลีฟและป่าโอ๊ก ล่าสัตว์เล็กอย่างกระต่าย นก และสัตว์ฟันแทะ ไม่เหมือนหมาป่าทั่วไป พวกเขามักอยู่เป็นคู่หรือครอบครัวเล็ก ไม่ค่อยรวมฝูงใหญ่ เสียงหอนของพวกเขาดังก้องไปทั่วหุบเขา เป็นเสียงที่ชาว Sicily รู้จักดี สำหรับชาว Sicily หมาป่าไม่ใช่แค่สัตว์ป่า แต่เป็นส่วนหนึ่งของตำนาน บางคนเชื่อว่าพวกเขาเป็นผู้พิทักษ์ป่า บางคนกลัวว่าเป็นสัตว์ร้าย ความจริงคือ พวกเขากลัวมนุษย์มากกว่าที่มนุษย์จะกลัวพวกเขา ต้นศตวรรษที่ 20 Sicily เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ป่าถูกตัดเพื่อทำไร่ ที่อยู่อาศัยหดหายไป และที่เลวร้ายที่สุด การล่าที่ไม่หยุดหย่อน ในช่วงปี 1920 หมาป่าซิซิเลียนเหลือแค่ไม่กี่ตัว ซ่อนตัวในภูเขาทุรกันดาร ชาวบ้านเล่าขานถึงเสียงหอนที่ดังขึ้นในคืนเดือนเพ็ญ เหมือนเป็นการร้องขอความช่วยเหลือ ปี 1939 มีรายงานการพบเห็นครั้งสุดท้าย หมาป่าตัวเมียบนเขาเนโบรดี เดินเดียวดาย หาเพื่อนพ้องที่ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ไม่มีใครเห็นอีกเลย วันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาร่องรอยของพวกเขา การศึกษา DNA พบว่าในหมาป่าอิตาลีปัจจุบันยังคงมีสายพันธุ์ซิซิเลียนผสมอยู่ เหมือนเป็นร่องรอยสุดท้าย พิสูจน์ว่าพวกเขาเคยอยู่จริง
เกาะ Sicily ยังคงสวยงาม แต่เงียบเหงาไปโดยปราศจากเสียงหอนในค่ำคืน การสูญเสียหมาป่าซิซิเลียนสอนเราว่า เมื่อสิ่งมีชีวิตหายไป มันจะไม่กลับมาอีก
ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวสัตว์โบราณอื่นๆที่หายไปจากโลกใบนี้ กดติดตามเราได้เลย กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าทึ่ง